อุ้ย ขอโทษค่ะ ไม่ตก
ตายแล้ว
เออเอาใหม่นะ
จ้ะ
พี่คะ พี่น่ะ มีแค่หนูคนเดียวใช่ไหมคะ พี่คะ ผู้หญิงเมื่อตอนกลางวันนั่นใครกันเหรอคะ พี่ชายน่ะ หนูจะเป็นคนปกป้องเอง คนที่กล้าเข้ามายุ่งกับพี่ชายน่ะ ต้องหายไปให้หมด ในนั่นที่กล้าเข้ามายุ่มย่ามกับพี่ชายของหนูน่ะ ตายซะ ตายซะ ตายซะ
โอ้โคตรน่ากลัวเลย
ไม่ต้องห่วงนะคะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ หนูเชื่อได้พี่ชายไปแล้วล่ะค่ะ พี่ชายน่ะ ต้องมีแค่หนูคนเดียว เข้าใจไหมคะ ผู้หญิงอื่นสำหรับพี่ชายน่ะ ไม่จำเป็นหรอกค่ะ พี่ชายน่ะ มีแค่หนูคนเดียวก็พอแล้วล่ะ ถ้าทุกคนตายหมด พี่ชายก็จะมีแค่หนูคนเดียว ถ้าทุกคนตายหมด พี่ชายก็จะมี ขอโทษค่ะ ถ้าทุกคนตายหมด พี่ชายก็จะมีแค่หนูคนเดียวสินะคะ เพราะฉะนั้น ทุกคนช่วยตายเพื่อพี่ชายหน่อยสิคะ ได้แค่นี้เหรอ
นะฮิฮิฮิดิ
<laughs> ไม่ได้อะทำไม่เป็น
โอ้ย
อะไรเรา
เป็นเป็นรุ่นเป็นเป็นเชื้อสายจีนเหรอ
ทำไมอ่ะ
พูดพูดคนเป็นคง
ก็มันนี่นี่ชอบไม่ต้องเลย
เอ่ออะไรอะไรอะไร
ให้ทำมันเถอะให้ทำมันเถอะ
อะไร มีเชื้อจีนเหรอ
<laughs> ก็มีนิดนึง
อ๋อนิดนึงนิดนึง
ใช่ใช่
อืมจ้ะ